รุ่นยอดนิยมอีกแล้วเพื่อนเอ้ย งานหมูครับเพื่อน เออ เสียบปลั๊ก ไฟเขียวขึ้นตรงนี้ซัมซุงกดสวิตช์ปึ๊บ เออส่งไล่มาอย่างละโอ้ย กระพริบแวบแวบ โอ้ยบ่แมนไป เป็นรีเทรสนะครับ เกิดรีเทรสขึ้นมานี่เป็นเส้นรีเทรสนี่นี่นี่ เต็มทั้งจอเลย รุ่นอะไรล่ะเนี่ย แต่ว่าจอแบบนี้มัน <laughs> ทำบ่อยแล้วนะนี่ แต่อาการนี้มียังไม่รู้อ่ะไปดูกันครับ แบบนี้นะครับเพื่อน สวยงามนะครับสวยงามมากเลยไม่มีฝุ่นเลย <laughs> นี่ครับ เครื่องคุ้นๆนะครับ สุดยอดนะครับเครื่องนี้ นะครับ มันจะไม่คุ้นหน่อยก็นี่เลย สายลำโพงมัน มันอยู่นี่เนี่ยมันจริงๆแล้วมันต้องเสียบอยู่นี่เลยเพื่อน เนี่ย มันไปโอ้นี่ครับ <laughs> โอเคครับ มันก็แสดงว่าเราจะลองไปค้นหาจุดเสียดูนะเพื่อนมันจะเห็นปะเนี่ย โอ้ย สายลำโพงก็บ่เสียบมาเว้ย จังหวะฝุ่นมันคือแป่นแท้ โอ้ แผ่นพิ้นสวยงามนะครับไม่มีปัญหาเลย สวยจริงๆนะครับ ไม่ ไม่มีปัญหาเลยนะครับสวยงามมาก นะครับ ไม่มีปัญหาเลยสวยงามครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับ ในกรณีที่มันเปิดขึ้นมาแล้วมันเป็นจอขาว จอขาวแล้วเป็นเส้นรีเทส หากไฟวิดีโอแอมมันไม่ต่ำลงก็แสดงว่าสกรีนมันเกิน นะครับนะ สกรีนมันเกิน ปรับสกรีนไว้สูงเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเครื่องนี้มัน ค่อนข้างที่มีอาการจอเสื่อมด้วยนะครับ พอมันจอเสื่อมแล้ว ก็อาจจะมีการปรับสกรีนไว้ ซะสูงเกินนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะครับนะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบมีหรือไม่อย่างไร ไฟสกรีนมากน้อยเพียงใดนะครับ มิเตอร์นะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ทั้งสองจุดที่ผมกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ ออกเสียงโวลต์โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์
ทางวิทย์
ปิดเน็ตแล้วมันก็ยังมีส่งมาได้อยู่ไล่นี่ก็ได้เป็นเดย์นี่ อ่ะดูนะครับ นะครับ
ออกแบบแฟนๆเรียกร้องมาจบสักทีคดีมหากาพย์มันนี้นะ
โอ้ยหมดจะรุ่นจะว่าอุ่นบ่ได้นี่
ว่าเราบอกครับ
จักบ่จัก บ่ได้ฟังข่าวเลย เนี่ยเสียบปลั๊กเข้าไปเป็นไฟสีเขียวค้างนะครับก็คงจะต้องเอื้อมมือไปกดทางหน้าเครื่อง ไม่งั้นก็จะต้องใช้รีโมทนะครับ กดหน้าเครื่องหนึ่งครั้งนะครับไฟเริ่มกระพริบแล้ว แมบแมบอยู่สีเขียวนะครับ เเดี๋ยวให้ไฟสีเขียวมันหยุดก่อนครับ ไฟสีเขียวหยุดแล้วนะครับ ในช่วงที่ไฟสีเขียวเริ่มกระพริบแล้วก็จนสิงจนถึงจนสึงว่าสัน จนถึงสีเขียวนี่ครับมันหยุด มันมีเสียงจอดจอดอยู่นี่อยู่โยกมันนี่ นั่นหมายถึงว่า มันทำงานแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาลองวัดไฟดูหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์มาเลี้ยงเครื่องมีหรือเปล่าในวิดีโอแอมเนี่ยดูก่อนนะครับ ถ้าตรงนี้มันต่ำนะเพื่อนนะต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบจอขาวนะเพื่อนนะ จอขาวมันเส้นไหนวะ ตาลายไปหมดแล้วเนี่ยเออเส้นนี้นะเพื่อนนะโอ้ยไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ยปึ๊บมา โอเค ไม่อย่างไรไม่สีเห็นมิเตอร์ไป ตรงนี้เด้อ โอเคนะครับ แผนของเราก็คือวัดดูที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับเพื่อน มีหรือเปล่านะครับ นี่นะตั้งเป็น ดี ซี แบบนี้นะครับเยี่ยงนี้นะครับนะมิเตอร์มิเตอร์เห็นนะนี่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบที่มาเรียงนะครับอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะมันจะมี C อยู่เนี่ย ก็ได้แหละตัวนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะ ว่ามันยังส่งไลน์มาได้อีกเว้ย เอามาใหม่ปะ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับแสดงว่าหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ได้ตกต่ำลงไป แสดงว่าในจุดนี้นะครับเพื่อนข้ามไปเลยครับมันมีแล้ว เอามาปรับให้หนังเอาทีนี้เรามาดูไฟสกรีนนะครับ โอ้โหไฟสกรีนหกร้อยโวลต์นั่นผมว่าแล้วมันต้องมีการปรับไฟสกรีนไว้สูงจริงๆนะครับ หกร้อยโวลต์เพื่อนเอ้ยไปหกร้อยโวลต์มันมาจะไปได้ หกร้อยโวลต์มันก็เป็นเส้นขาวรีเทสสิครับก็จะไปไปให้มันเยอะขนาดนั้นเลย เดี๋ยวลองลองเอาไขควงไปแหย่นะเพื่อนนะแหย่แล้วก็ลองปรับดูนะครับ เพราะว่าเราหมุนไม่ได้เนี่ยมันไม่มีอะไรออกมาให้หมุนมันมันมีที่เอาไขควงเข้าไปแหย่นี่นะ ทีนี้เราก็แหย่แล้วเราก็หมุนนะครับเพื่อน แต่ในที่นี้นะครับ ไขควงมันต้องเป็นไขควงแฉกแบบนี้นะครับ ลองดูซิมันเกือบสุดหรือเปล่าไปสุดเลย <laughs> สุดกึกเลยนี่มันสุดจุดตะเกาแล้ว โอ้นะครับเพื่อนเอ้ย แล้วทีนี้ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้เพื่อนดูไม่ได้ เพราะว่ามันต้องดูที่หน้าจอแล้วก็ค่อยๆลดสกรีนลงนี่มันก็จะเป็นแสงขึ้นมาให้เราเห็น โอ้ โอ้ my god เพื่อนครับสีมันไม่ครบ สีมันไม่ครบครับเพื่อน โอ้โห มันจอเสื่อมหรือเปล่าเนาะทีนี้ สีมันรู้สึกว่ามันไม่ออกครบทุกสีนะ นะครับในกรณีที่มันไม่มีภาพลดสกรีนมันลงนะฮะโอ้ยเพิ่มสกรีนมันขึ้นลดสกรีนมันลงนั่นแหละให้มันบังคับให้มันมีภาพ แล้วทีนี้มันมีแล้ว แต่มันไม่ใช่ภาพหรอกมันเป็นภาพ snow แต่ snow สีไม่ครบ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องมาดูหลอดภาพ นี่ ความต้านทานหลอดภาพเท่าไหร่นะครับ ดูก่อนนะครับวัดดูวัดดู ลองวัดดูกันก่อนนะครับนะเพื่อนเอ้ย นี่นะครับ เราต้องวัดดู ค่ามันกี่เคกี่โอห์มกี่อะไรกันซะก่อนนะครับเพื่อนนะ เออทำไมสีไม่ครบวะ <laughs> เนี่ย แล้วทีนี้การวัดก็คงจะต้องเอาสายไฟมาต่อให้ไส้หลอดทำงานแล้วเราก็วัดค่าเคค่าโอห์มมัน ได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะผมไปจัดแจงหาอุปกรณ์มาใส่ก่อนเอาสายไฟเอาอะไรมาใส่ก่อนนะเพื่อนนะ เออ นี่เลย จัดก่อนนะนี่ อันนี้คือ อันนี้คือตะกั่วนะเพื่อน ผมจะใส่ไส้หลอดมาเนี่ย เอามาพันไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหม ตามธรรมดาเขาไม่ให้เด็ดตะกั่วนะครับเปลืองเพื่อนเอ้ยมันหล่นหายเปลือง <laughs> นี่นะเพื่อนนะขาแบบนี้นะเพื่อนดูเอานะครับ นี่ เออเอามาพันไว้อย่างนี้นะเพื่อน เห็นไหมเห็นไหม นี่เลย เอามาพันไว้ ไม่มีขั้วหนีบ โดยตรงไง นี่ผมก็จะเด็ดตะกั่วโอ้ย เอาทำไมเด็ดยาวจัง <laughs> นี่ไฟฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ โอเคนะครับเพื่อนทีนี้ผมก็เปิดสวิตช์เอาไฟมาเลี้ยงฮีเตอร์ให้ไฟให้ให้ไฟไส้หลอดมันติดก่อนนะครับ ให้ติดเป็นแดงๆออกมานะครับเห็นไหมนี่แดงๆแบบนี้เห็นไหม นี่คือไฟขนาดแปดโวลต์นะครับกัน ทีนี้วัดดูความต้านทานกัน ระหว่างสามสีนี่สีไหนมีปัญหา เนี่ยนะ ตั้งมิเตอร์ที่ คูณสิบนะครับคูณสิบเด้อ โอ้ ผมบอกเลยว่ากว่าจะหาที่วางมิเตอร์ที่ไม่ให้มันย้อนแสงมันอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน <laughs> นะครับตั้งคูณสิบนะครับมิเตอร์นะดู ตรงนี้นะครับ ขาที่หนึ่งขาที่สองนับจากด้านล่าง นี่หนึ่งสีนี่โอ้ได้เท่าไหร่ โอ้ สองเค นะครับ อีกหนึ่งสี สอง เค แล้วก็สีนี้ โอ้ย สอง เค เท่ากันนะครับเพื่อนมันก็เท่ากันอยู่นะครับแสดงว่าหลอดภาพมีเปอร์เซ็นต์หลอดภาพเท่ากันนะครับทั้งสามสีเลยนะครับเพื่อนไม่ได้เป็นที่หลอดครับ ไอ้ที่ปรับไม่ขึ้นไม่ได้เป็นที่หลอด เอาออกเอางี้ ทีนี้เรามาดูที่ภาพวิดีโอแอมครับ ครับ ถ้ามันเป็นที่หลอดนี่ไอไอค่าของแต่ละสีมันจะไม่เท่ากันนะครับ โอ้เรามาดูกันนี่คือภาพวิดีโอแอม เพื่อนเอ้ย ปาด เราก็มาดูว่าไอ้ตัวไหนมันหลุดมันรวม นะครับเพื่อน นี่เห็นไหมเรามาดูตัวโตเนี่ย ตัวโตเนี่ยตัวไหนมันหลุดมันหลวมตัวไหนมันหลุดมันหลวมตัวไหนมันหลุดมันหลวมเนี่ยตัวโตโตเนี่ย นะครับดูนะครับ หลุดหลวมไหมอู้แน่นดีจังเลยเว้ย อู้แน่นดีจังเลย ตัวนี้อีก นี่แน่นดีนะครับนะนี่เขย่าแบบนี้นี่นี่นี่ทำแบบนี้มันก็ไม่หลุดเนี่ยเห็นไหม แสดงว่าในส่วนนี้นะครับ เราก็คงจะต้อง ไปงมหา ว่าตัวไหนมันขาด โดยการใช้มิเตอร์ไล่หาดูนะครับตัวไหนมันขาดตัวไหนมันเสีย ส่วนมากเสียในลักษณะขาดนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้ โอ้ผมบอกเลยว่า เหนื่อยแน่นะครับ <laughs> มันสิเมื่อยยังกะลาดในวงจรกันแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมไปดำเนินการกันเลยครับ โอ้ อะมาไล่ดูแล้วกันนะเพื่อนนะ มีอยู่นี้ไม่กี่ตัวหรอกครับ เก้าตัว นะครับมาไล่ดูไล่ดู โอ้ โอ้ขึ้นไม่เห็นเหมือนกันเลย โอ้ยยังไง โอ้ โอ้ เนี่ยมีปัญหาแล้ว โอ้ ตัวไหนวะ โอ้ โอ้ โอ้ยนะครับเพื่อนก็ไล่หาไว้นะครับนะตัวนี้มีปัญหาอยู่นะ โอ้ดีนะครับนะดีนะครับนะ ก็ดีนะครับนะ เอาหมดแล้ว มันจะมีปัญหาที่ตัวนี้นะ เนี่ยครับ โอ้ยเบอร์อะไรนี่ โอ้ นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับนะ อ่ามันเป็นทันเตอร์นะเพื่อนเอ้ย เอาดูกัน นี่ แล้วถอดออกมานะครับ แล้วเราจะทำการ มาดูกันว่ามันเป็นเบอร์อะไรครับเพื่อน วัดในวงจรมันเป็นแปลกๆนะครับ อ๋อนี่ครับสีมันไม่ครบนะเพื่อนนะ เปิดออกมาแล้วมันไม่ขาวนะครับมันเป็นสโนว์ขึ้นได้นะครับแต่มันไม่ขาวนะครับเพื่อน แสดงว่าในส่วนของ วิดีโอแอมมันมีปัญหาที่แรกผมก็สงสัยว่ามันเป็นที่จอก็ไปวัดดูแล้วก็ จอมันก็เท่ากันอยู่นะครับ โอ้ยทีนี้ตัวนี้ โอ้โห ทีนี้มันก็ร้อนมากเลยนะครับนะเห็นไหมดำปิ๊ปีเลยนี่นะ นี่นะครับเนี่ย อ๋อ ใช้ระบาดเลย โอ้ นี่นะครับ เอ เก้าสอง นะครับ เอ็ม พี เอส เอ เก้าสอง นะครับ อยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวผมหามาใส่ใหม่ก่อนนะ โอ้ย เอ็ม พี เอส เอ เก้าสอง เป็นชนิด พี เอ็น พี นี่เลย นะครับ วันนี้รู้สึกเหนื่อยนะเพื่อนเนื่องจากว่ามันอากาศร้อนมากนะครับ นี่ก็คงจะต้อง บัดกีแล้วก็ไปทดสอบ นะครับ นี่ นี่เลย นะครับอย่าลืมล้างนะเพื่อนนี่ผมลืมแล้วเนี่ย นี่ เสียบปลั๊กครับทีนี้ ปลั๊กเสียบปลั๊ก <coughs> กดปุ่มหน้าจอ เครื่องทำงานนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้เครื่องมันทำงาน พอเครื่องมันทำงานแล้ว มันก็มีเสียงจอดๆนะครับผมฟังดูแล้ว โอ้ยวัดดูไฟมันก่อนนะ วัดดูไฟตรงวิดีโอแอมไอ้ตรงตรงขาแคโทด ที่แรกมันได้เท่าไหร่ อะไรวะสี่สิบห้าโวลต์ ทำไมมันได้อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะครับนี่มันไม่ใช่สี่สิบห้าโวลต์แน่ๆนะครับเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ โอ้โห วัดอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยลองหามิเตอร์ตัวสีเหลืองมาก่อนนะครับเนี่ย โอ้ยไม่ต้องหาแล้วเพื่อนเอ้ย อะไรวะ สี่สิบห้าโวลต์โอ้มีหน้า เบอร์แล้วเพื่อนเอ้ย สีน้ำเงินมันทำงาน โอ้ยก็แมนละแม่ ดูนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นจะเป็นภาพออกมาแล้วนะเพื่อนเอ้ยมันเป็นสีน้ำเงินแล้วเนี่ย โอ้ แม่ โอ้ย จะวัดไฟอยู่เรื่อยเลยนี่ไงเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวมันก็มีภาพนี่สกรีนมันยังเกินอยู่เพื่อนเอ้ย เห็นไหมนี่ครับ มันง่ายมากแล้ว ทีนี้ ผมก็คงจะต้องหาสาย เอ วี มาเสียบก่อนนะทีนี้นะ <laughs> นะครับ อากาศร้อนมากเลยนะเพื่อนนะ เวลาเราทำงานนี่เหงื่อมันจะเยอะหน่อย ทีวีนะเพื่อนนะ เราต้องมากดปุ่มอะไรพวกนี้นะครับวุ่นวายใส่ผงไปหมดเลย โอ้ มันก็เป็นภาพนะ คอลลาเจน ดูบ่อยครับจนรู้แล้วนี่โฆษณาคอลลาเจนนะนี่เนี่ยคอลลาเจน เห็นนะครับโอ้ภาพยังล้นอยู่นะเพื่อนนะ ทีนี้ มันก็เป็นภาพแล้วนะนี่นะ เราลองดำเนินการปรับโฟกัสซะหน่อยนะครับ เผื่อภาพมันจะดีขึ้นนะครับปรับโฟกัสนี่ตัวหนังสืออ่านไม่ออกโอ้ยิ่งไม่ออกกว่าเดิมอีกโอ้ ดีสุดแหละ ชัดสุดแล้วนี่ <laughs> นี่ครับปรับโฟกัสให้ดูว่า ภาพมันชัดขึ้นนะครับ เป็นแบบนั้นนะเพื่อน อาการที่มันเป็นในลักษณะของจอขาว และก็มีเส้นรีเทรส เป็นไฟกระพริบ นะครับ ก็ไปดูที่วิดีโอแอมนะครับ ทีนี้ หลังจากดูที่วิดีโอแอมแล้วดูลายวงจร ว่ามีแตกมีหลุดหลวมไหมทำความสะอาดให้ดีๆนะครับ สำหรับในส่วนนี้ของเครื่องนี้มันยังไม่จบเนี่ย ภาพมันล้นจอนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ผมก็คงจะต้องไปดำเนินการซ่อมในส่วนของภาพล้นจอนี้นะครับ ตัวหนังสือมันต้องอ่านได้สินะครับแต่เดี๋ยวนี้มันล้นจออยู่นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่อาการแปลกๆอาการที่ไม่ค่อย พบบ่อยนักนะครับ ก็เป็นที่ทรานซิสเตอร์ เอ เก้าสิบสอง ตัวนั้นนะครับที่ผมตรวจเจอนะครับสำหรับในเครื่องนี้นะครับ โอเคครับพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ